สวัสดีครับ เรือนไทยในแต่ละภูมิภาคนั้นมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามแตกต่างกันไป ควรค่าแก่การเรียนรู้ศึกษาเพื่อต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น มาเรียนรู้เรือนไทยสี่ภาคไปพร้อมกับครูอ้วน อี พี สี่ ส่วนประกอบเฮือนอีสานครับ ส่วนประกอบโครงสร้างพื้นเฮือนอีสานเป็นระบบโครงสร้างพื้นไม้กระดานหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว วางบนไม้ตรงระยะห่างกันประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ตรงรับน้ำหนักพื้นถ่ายน้ำหนักลงไปที่คานไม้หรือขางในภาษาอีสาน ส่วนใหญ่ใช้ไม้ขนาด สอง นิ้วคูณ แปด นิ้ว จากคานหรือขางก็ถ่ายน้ำหนักต่อลงไปที่เสา ซึ่งเสาของเฮือนอีสานนั้นมีแบบเฮือนเสากลม ที่ใช้ไม้โครงสร้างขนาดเล็ก ช่วงเสาไม่กว้างนัก และเฮือนเสาเหลี่ยม ช่วงเสาจะกว้างขึ้น โครงสร้างไม้พื้นก็จะมีขนาดใหญ่ตามครับ และมีไม้ขนาดใหญ่เรียกว่ากระทอด ทำหน้าที่รับโครงสร้างผนังและปิดขอบโครงสร้างพื้นไม้ด้วยครับ ส่วนของพื้นเฮือนใหญ่และพื้นส่วนเกยที่มีหลังคาคลุมเป็นแผ่นไม้เนื้อแข็งแบบตีชิด แต่พื้นชานแดดนั้นไม่มีหลังคาคลุม แผ่นไม้จึงตีเว้นร่องเพื่อป้องกันน้ำขังที่จะทำให้พื้นผุพังนั่นเองครับ ส่วนโครงสร้างผนังส่วนใหญ่ลักษณะฝาไม้หนาประมาณครึ่งนิ้ว เป็นแบบตีซ้อนเกล็ดหรือเรียกว่าแป้นแอม ตรงมุมผนังใช้ไม้เข้ามุมปิดรอยต่อครับ มีไม้เข้าผนัง เน้นแนวตั้งหรือที่เรียกว่าเซนตั้ง ระยะห่างกันประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรครับ มีวงกบหน้าต่างที่เรียกว่าวงกบป่องเอี้ยม วงกบประตูหรือเรียกว่าวงกบผักตูครับ ต่อมาเป็นโครงสร้างผนังของเฮือนไฟ ลักษณะจะเป็นฝาลายครุบไม้ไผ่สานครับ ทำเป็นแผงนำมาสอดในเส้นตั้งประกบหรือแอมปิ้ง ช่วงระยะห่างประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรครับ มีไม้กระทอดเจาะเป็นรูวางเดือยเส้นตั้ง และเซาะเป็นร่องวางฝาลายครุบด้วยครับ ส่วนโครงสร้างผนังเล้าข้าว ส่วนใหญ่จะเป็นฝาไม้แบบตีทับแนวครับ โดยให้ส่วนโครงสร้างผนังอยู่ด้านนอก และให้ส่วนฝาผนังเรียบอยู่ด้านในครับ ส่วนโครงสร้างหลังคาของเฮือนอีสานนั้นดูตามภาพ ส่วนบนสุดเรียกว่ายอดแป้นลมครับ ถัดมา เอิกไก่หรืออกไก่ สยัวหรือจันทัน แป้นลมหรือปั้นลม ดั้ง แป้นมุงหรือหลังคา ระแนงหรือแป หางรินหรือรางน้ำฝน คือ ไม้ปั้นชายหรือเชิงชายครับ ยิงลมหรือค้ำยัน หลังคาเฮือนอีสานในอดีต ส่วนใหญ่จะเป็นแป้นไม้ เรียกว่าแป้นมุงครับ แป้นมุงจะมีขนาดความยาว เจ็ดสิบห้า เซน ส่วนแป้นมุงแถวล่าง ยาว สามสิบห้า เซนครับ ระยะแปอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซน ลักษณะการมุง แป้นมุงจะซ้อนทับกัน สาม ชั้นครับ แป้นมุงหนึ่งแผ่นจะวางพาดระแนง สาม อัน และวางสลับปิดรอยต่อแถวล่างครับ ด้านสกัดของจั่วนิยมทำเป็นซานจั่วหรือมุงนกข้อ มีโครงสร้างไม้ที่เรียกว่าแขนนาง ยื่นออกมาจากเสา อีกด้านทำเป็นเดือย รับไม้เชิงชายครับ ส่วนหน้าจั่วเฮือนไฟ นิยมตีไม้กระดานเว้นช่องเพื่อระบายควันไฟครับ กระได ไม้ลูกนอนใช้ไม้เนื้อแข็งทำเป็นเดือยใส่ไปในแม่บันไดทั้งสองฝั่งครับ ส่วนฮ้านแอ่งน้ำเป็นโครงสร้างสี่เสา โครงสร้างพื้นวางหม้อน้ำดินเผาไม่เคลือบผิว หลังคาเป็นเพิงหมาแหงนครับ ส่วนประกอบเฮือนอีสานจากภูมิปัญญาช่างท้องถิ่นในรูปแบบเฮือนเกย เฮือนแฝด และเฮือนโข่งครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชม แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากครูอ้วนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ